หก เดือนนะฮะกับ iPhone สิบหกอี ครับ มีอะไรที่ชอบไม่ชอบบ้างครับ เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะจะมาแชร์ให้ฟังครับ ก่อนที่ iPhone สิบเจ็ด จะเปิดตัวนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะฟิกก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะกับ iPhone สิบหกอี ฮะตลอด หก เดือนที่ใช้น้องมาครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอนิยามนะครับว่านี่คือ iPhone สิบหก Easy ครับ ที่รุ่นนี้เนี่ยเน้นการใช้งานง่ายๆฮะแบบที่เราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ เน้นฟังก์ชันที่หยิบเอาความจำเป็นมาใส่จริงๆฮะสิ่งแรกที่ชอบเลยฮะก็คือในส่วนของหน้าจอครับที่ส่วนตัวมองว่าหน้าจอแค่ หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยพอถือใช้งานนานนะฮะมันรู้สึกว่าดูเข้ามือกว่าครับเครื่องไม่หนักหรือว่าใหญ่เกินไปฮะพิมพ์ตอบแชทอะไรพวกนี้มือเดียวก็สามารถทำได้ครับโดยเฉพาะกับการถ่ายรูปฮะรู้สึกว่ามันดูถนัดกว่าจอใหญ่ๆเยอะเลยครับสิ่งที่ สอง ก็คือในส่วนของชิปนะที่เป็นชิป เอสิบแปด แบบเดียวกับรุ่นพี่ครับแม้ว่าตัว จี พี ยู เขาจะเป็นแค่ สี่ core เนาะแต่หยิบเอามาเล่นเกมก็คือสามารถเล่นเกมได้ลื่นๆครับแล้วก็frame rate ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่และตัวชิป Apple ซี วัน ที่เป็นชิป ห้าจี ที่ Apple เนี่ยเป็นคนพัฒนาเองใช่ไหมฮะก็จับสัญญาณ ห้าจี ได้ค่อนข้างจะดีครับส่วนตัวเนี่ยเล่นเกมประมาณ ห้าถึงหก เกมต่อเนื่องเลยนะเครื่องก็ไม่ค่อยร้อนด้วยครับแถมจอเล็กๆแบบนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเล่นเกมได้ติดมือกว่าจอใหญ่ๆเยอะมากๆครับสิ่งที่ สาม ก็คือในเรื่องของตัวกล้องฮะที่หลายคนน่าจะบ่นแหละครับว่ากล้องตัวเดียวมันพอเหรอเอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวฟิกก็จะถ่ายคูณสองซะมากกว่าครับก็เลยมองว่าเพียงพอแล้วแหละฮะเรื่องของ skin tone ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยก็ทำได้ดีตามสไตล์ของ Apple เขาอยู่แล้วละครับส่วนเรื่องของวิดีโอนะฮะก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ สี่เค หกสิบ เฟรมอยู่แล้วครับบางทีเนี่ยฟิกก็เอามาช่วยในการถ่ายคอนเทนต์ด้วยนะสิ่งที่สี่ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ครับที่เครื่องเล็กๆแบบนี้นะฮะก็ใช้งานได้แทบจะทั้งวันเหมือนกันนะอย่างฟิล์มเนี่ยใช้ในการถ่ายรูปบ้างวิดีโอบ้างครับแล้วก็เล่นเกมดูโซเชียลต่างๆเนี่ยใช้งานได้แทบทั้งวันแบบไม่ต้องชาร์จเลยฮะก็ทึ่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยสิ่งที่ ห้า ก็คือในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ตัวฟังก์ชันนะครับที่ถึงแม้ว่าจะใช้ดีไซน์เป็นแบบ iPhone สิบสาม นะฮะมันเลยให้ความรู้สึกว่าไม่ตกรุ่นไวแล้วก็ไม่โอดีไซน์เกินไปครับและยังมีปุ่มนะฮะอย่าง Action Button น่ะแบบรุ่นพี่มาให้อีกด้วยครับก็เลยสามารถจะใช้ฟังก์ชันจากปุ่มนี้ได้เยอะมากๆครับมาดูสิ่งที่แอบไม่ชอบกันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าไม่ปลื้มน่าจะดีกว่าแหละฮะคือสิ่งแรกเนี่ยก็ควรจะเป็นในเรื่องของอัตรา refresh rate หน้าจอครับที่ได้มาแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นฮะแต่ตอนที่ใช้งานมาสักพักเนี่ยมันก็เริ่มชินแล้วล่ะครับเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยติดเท่าไหร่ฮะสิ่งที่ สอง ก็คงจะเป็นในเรื่องของ MagSafe ฮะที่ iPhone ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยควรจะมี MagSafe มาให้นะฮะก็เลยต้องไปหาทดแทนในการซื้อเคสของ Third Party มาใช้แทนฮะสิ่งที่ สาม ก็คงจะเป็นในเรื่องของติ่งหน้าจอฮะที่น่าจะเป็น Dynamic Island ฮะเพราะเหมือนรู้สึกว่ากำลังใช้รุ่นเมื่อ สอง ปีที่แล้วเลยฮะซึ่งถามว่าติดไหมฮะก็มันแอบติดนิดนึงแหละเนาะแต่เราก็อาจจะได้เห็นในรุ่นหน้าแทนแหละครับโดยรวมแล้วนะฮะส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่า iPhone สิบหกอี เนี่ยทำออกมาได้ดีแหละครับโดยเฉพาะกับการเอามาเล่นเกมฮะก็คือฟินมากครับเพราะว่าจอเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันถือถนัดแล้วก็ไม่ค่อยเมื่อยมือด้วยฮะแม้ว่าราคาจะแรงไปนิดนึงครับแต่ถ้าจัดกับโปรเนี่ยก็น่าจะคุ้มเลยฮะมีใครที่ใช้ iPhone สิบหกอี ชอบไม่ชอบตรงไหนกันบ้างฮะก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยแล้วกันนะครับ